ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยาฐานะ และเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการ กรรมการท่านแรก นางสุพรรณรอดน้อย ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ กรรมการท่านที่สอง นางกุหลาบสวนศรี ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ และกรรมการท่านที่สาม นางวันธนาบุญพงศ์ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานข้าราชการ และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยาฐานะ และเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการ ในส่วนของประวัติส่วนตัว ชื่อนางสาวเกณฑ์จิลาศรีชุม เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก อายุ ยี่สิบแปด ปี ภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านหันห้วยทราย ตำบลหันห้วยทราย อำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมา ประวัติทางด้านการศึกษา สำเร็จการศึกษา ระดับประถมศึกษา ที่โรงเรียนบ้านหันห้วยทราย อำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมา สำเร็จการศึกษาในระดับมัธยมศึกษา ที่โรงเรียนประทาย อำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมา และสำเร็จการศึกษาในระดับอุดมศึกษา สาขาวิชาภาษาไทย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ในส่วนของประวัติรับราชการ เข้าบรรจุแต่งตั้งรับราชการเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อายุราชการ สาม ปี เจ็ด เดือนค่ะ ในด้านของการสอน ได้รับหน้าที่ในการสอนวิชาภาษาไทย ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ หนึ่งห้องเรียน จำนวน สี่ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ค่ะ และได้รับหน้าที่ในการสอนวิชาภาษาไทย ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ทั้งหมด สาม ห้องเรียน รวมทั้งหมด สิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กิจกรรมโฮมรูม หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนทั้งหมด สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ค่ะ ถัดมาเป็นงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ซึ่งมีหน้าที่ดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง รับหน้าที่เป็นรองวิชาการสายชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สอง เป็นหัวหน้ากลุ่มงานนิเทศภายใน สาม เป็นหัวหน้ากลุ่มงานข่าวประชาสัมพันธ์ สี่ เป็นคณะกรรมการกลุ่มงานพัฒนาศักยภาพสู่ความเป็นเลิศ ห้า เป็นคณะกรรมการกลุ่มงานจัดตารางสอน หก เป็นคณะกรรมการกลุ่มงานสวัสดิการโรงเรียน เจ็ด เป็นคณะกรรมการกลุ่มงานประชาสัมพันธ์และพิธีการ แปด เป็นคณะกรรมการกลุ่มงานปฏิคม เก้า เป็นคณะกรรมการกลุ่มงานคู่มือผู้ปกครอง หรือวารสารโรงเรียน สิบ เป็นคณะกรรมการกลุ่มงานพยาบาลและอนามัยโรงเรียน สิบเอ็ด เป็นคณะกรรมการกลุ่มงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สิบสอง เป็นคณะกรรมการกลุ่มงานจัดทำแผนปฏิบัติการและการใช้งบประมาณโรงเรียน และ สิบสาม เป็นการเงินสายชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูภาพกิจกรรมต่างๆนะคะ ที่ได้ทำในโรงเรียนอนุบาลวัดอ่างทองของเรานะคะอ่ะกิจกรรมแรกนะคะ อันนี้เป็นภาพกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับสายชั้นป หก นั่นเองค่ะ ซึ่งกิจกรรมที่ทำกับสายชั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการประชุมนะคะ การแบ่งงานต่างๆ หรือว่าการปรึกษาหารือนะคะ ก็ได้เข้าร่วมประชุมทุกครั้งนั่นเองค่ะ ภาพถัดมานะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่เข้าร่วมกับกลุ่มสาระภาษาไทยนะคะ ก็ร่วมทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมวันภาษาไทย กิจกรรมวันสุนทรภู่นะคะ กิจกรรม Open House นะคะ หรือไม่รวมไปถึงกิจกรรมที่แข่งขันการสอบความเป็นเลิศต่างๆ นั่นเองค่ะ ภาพถัดมาค่ะ ภาพนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกับคณะกรรมการห้องสมุดทุกท่านนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะก็ได้มีการแบ่งหน้าที่จัดเวรนะคะ ในการดูแลห้องสมุดนะคะ เพื่อให้คำแนะนำกับนักเรียนที่มาใช้ห้องสมุดนั่นเองค่ะ ภาพถัดมานะคะ ภาพนี้เป็นกิจกรรมประจำวันพุธนะคะ ก็คือเป็นครูเวรวันพุธนั่นเอง ซึ่งหน้าที่ในการเป็นครูเวรวันพุธนะคะ ก็ได้ยืนประตูตอนเช้านะคะ ตอนเย็นนะคะ เพื่อรับส่งนักเรียนนะคะ นอกจากนั้นยังทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ในช่วงเช้าและช่วงเย็นนะคะ ในการต้อนรับนักเรียนเนี่ยเข้ามาในบริเวณโรงเรียนของเรานะคะ อีกทั้งนะคะยังได้เป็นคุณครูที่ให้สาระเกร็ดความรู้กับนักเรียนบนหน้าเสาธงอีกด้วยค่ะ กิจกรรมถัดมานะคะ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมของกลุ่มงานอนามัยนั่นเองค่ะ ซึ่งในปีนี้นะคะถือว่ากลุ่มงานอนามัยของเราเนี่ยทำงานค่อนข้างหนักนะคะ เพราะว่าเนื่องจากได้เกิดเหตุหรือว่าเกิดโรคระบาดนะคะ ที่ชื่อว่าโรคไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ หรือที่เราเรียกว่าไวรัสโคโรนานั่นเองเนาะ ซึ่งกลุ่มงานอนามัยของเราเนี่ยค่ะ ก็ได้มีการประชุมจัดทำแล้วก็วางแผนนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้นักเรียนและคุณครูของเราทุกท่านเนี่ยได้รับผลกระทบหรือว่าติดเชื้อจากการแพร่ระบาดของโรคโควิดนั่นเองค่ะ กิจกรรมถัดมาค่ะ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมของกลุ่มงานปฏิคมนะคะ ซึ่งกลุ่มงานปฏิคมนะคะ ก็มีหน้าที่ในการดูแลนะคะ ต้อนรับนะคะ แขกที่มาเยือนโรงเรียนของเรานะคะ ก็ทำหน้าที่ในการดูแลนะคะ ต้อนรับค่ะ ไม่ให้ขาดตกบกพร่องนั่นเองค่ะ กิจกรรมถัดมาค่ะ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมของงานวารสารโรงเรียนนะคะ ซึ่งงานนี้นะคะเกี่ยวกับการที่เราเนี่ยต้องจัดทำคู่มือผู้ปกครองนักเรียนในทุกๆปีนะคะ ซึ่งเป็นข้อมูลที่เกี่ยวกับโรงเรียนของเราทุกๆด้านเลยนะคะ เราก็ได้มีมีการแบ่งงานกันนะคะ ประชุมงานกันนะคะ เพื่อหาข้อมูลนะคะ แล้วก็มาจัดทำเป็นรูปเล่มนะคะรูปเล่มคู่มือผู้ปกครองนะคะ เพื่อ ได้แจกคู่มือผู้ปกครองให้กับผู้ปกครองเนี่ยในในทุกปีการศึกษานั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ เป็นกลุ่มงานพัฒนาศักยภาพสู่ความเป็นเลิศนั่นเองนะคะ กลุ่มงานนี้นะคะ ก็เป็นกลุ่มงานที่เกี่ยวข้องกับการสอบนะคะ การแข่งขันของนักเรียนนะคะ ไม่ว่าจะมีกิจกรรมการแข่งขันใดๆนะคะ กลุ่มงานนี้นะคะ ก็จะช่วยให้คำแนะนำให้เป็นที่ปรึกษานะคะ แล้วก็คอยผลักดันนักเรียนของเรานะคะ ให้ ได้ไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ ในการแข่งขันนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะเป็น กลุ่มงานประชาสัมพันธ์และเสียงตามสายนั่นเองค่ะ ซึ่งกลุ่มงานนี้นะคะก็ มีการนำนักเรียนนะคะมาประชาสัมพันธ์หรือว่ามาให้เกร็ดความรู้กับเพื่อนๆและก็คุณครูทุกท่านในโรงเรียนในทุกๆวันจันทร์ถึงศุกร์นั่นเองค่ะ ซึ่งกลุ่มงานนี้นะคะก็จะไปหาสาระความรู้นะคะ เพื่อที่จะมาแนะนำทุกคนนะคะในทุกๆวันนะคะ ให้รับชมรับฟังนั่นเองค่ะ
ถัดไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของวทหนึ่งแบบคำขอมีวิทยาฐานะหรือเลื่อนวิทยาฐานะตำแหน่งครู ในส่วนที่หนึ่งนะคะส่วนของข้อมูลทั่วไป ชื่อผู้ขอวิทยาฐานะ นางสาวเกณฑ์จิราศรีชุม อายุ ยี่สิบแปด ปี สำเร็จการศึกษา คณะครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ปัจจุบันสอนอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลวัดอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง ในส่วนที่สอง วิชา สาขา กลุ่มสาระการเรียนรู้ที่ได้รับมอบหมายในการทำการสอนตามตารางสอน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภาคเรียนที่หนึ่ง ได้รับหน้าที่ในการสอนวิชาภาษาไทยชั้นป สี่ ทั้งหมด สี่ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอนวิชาภาษาไทยชั้นป หก ทั้งหมด สิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รวมทั้งสิ้น สิบแปด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในภาคเรียนที่สอง ได้รับหน้าที่ในการสอนวิชาภาษาไทยชั้นป สี่ จำนวน สี่ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอนวิชาภาษาไทยชั้นป หก จำนวน สิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รวมทั้งสิ้น สิบแปด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ในส่วนที่สาม วิทยาฐานะที่ขอคือ วิทยาฐานะครูชำนาญการ ส่วนที่สี่ คุณสมบัติของผู้ขอ การลงโทษทางวินัย ไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย การลงโทษทางจรรยาบรรณและวิชาชีพ ไม่เคยถูกลงโทษทางจรรยาบรรณและวิชาชีพ ถัดไปเป็นวทสอง แบบรายงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งครู ก่อนอื่นมาดูการพัฒนาตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษากำหนด หลักสูตรแรก หลักสูตรการลดความเสี่ยงภัยพิบัติธรรมชาติ และการปรับตัวรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ จำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบ ชั่วโมง หลักสูตรถัดมา หลักสูตรอบรมออนไลน์ การจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ สำหรับครูประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จำนวนทั้งสิ้น สิบสอง ชั่วโมง หลักสูตรถัดมา หลักสูตรอบรมออนไลน์การจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ สำหรับครูประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก จำนวนทั้งสิ้น สิบสอง ชั่วโมง หลักสูตรถัดมา หลักสูตรอบรมออนไลน์การจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ สำหรับครูมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบ ชั่วโมง หลักสูตรถัดมา หลักสูตรอบรมออนไลน์การจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ สำหรับครูมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก จำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบ ชั่วโมง ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนการสอน ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง การสร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร ได้ร่วมจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียนอนุบาลวัดอ่างทอง ซึ่งคณะครูกลุ่มสาระวิชาภาษาไทยได้ร่วมกันปรับปรุงหลักสูตรขึ้นมาใหม่ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และได้มีการปรับใช้มาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งหลักสูตรที่เราได้ปรับปรุงขึ้นมาใหม่นั้น ได้มีตัวชี้วัดครบทุกตัวชี้วัดตามหลักสูตรแกนกลางได้กำหนดเอาไว้ เมื่อเราได้สร้างหลักสูตรเสร็จนะคะ ก็เริ่มเข้าสู่กระบวนการของการออกแบบหน่วยการเรียนรู้นั่นเองนะคะ ซึ่งการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ของเรา ก็จะยึดหนังสือภาษาไทยพื้นฐาน หรือหนังสือเรียนภาษาพาทีเป็นหลักค่ะ การออกแบบหน่วยการเรียนรู้นะคะ ก็จะสอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา และสอดคล้องกับหนังสือเรียน ซึ่งหนังสือเรียนภาษาพาทีนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สิบหก หน่วยการเรียนรู้ ซึ่งในหนึ่งปีการศึกษาก็จะแบ่งออกเป็น สอง ภาคเรียน แต่ละภาคเรียนนะคะ ก็จะได้เรียนทั้งหมดภาคเรียนละ แปด หน่วยการเรียนรู้นะคะ ซึ่ง ครบตรงตามตัวชี้วัดที่เราได้ออกแบบ ในหลักสูตรสถานศึกษาข้างต้นนะคะ เมื่อเราออกแบบหน่วยการเรียนรู้เสร็จสิ้น เราก็เริ่มเข้าสู่กระบวนการของการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้นั่นเองนะคะ ซึ่งแผนการจัดการเรียนรู้นั้นนะคะ ก็ตรงตามหน่วยการเรียนรู้ที่เราจัดทำขึ้น และสอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษาฉบับ ใหม่ล่าสุดนะคะ ที่กลุ่มสาระภาษาไทยโรงเรียนอนุบาลวัดอ่างทองได้จัดทำขึ้นนั่นเองค่ะ สำหรับกลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้นะคะ ครูก็จะเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะคะ นักเรียนจะไม่ได้เรียนแค่เนื้อหาที่อยู่ในหนังสือนะคะ แต่ครูก็จะเน้นไปในกิจกรรมที่ครูและนักเรียนสามารถ แลกเปลี่ยนการเรียนรู้ซึ่งกันและกันได้นะคะ ในห้องเรียนไม่ว่าจะเป็นการถามตอบนะคะ การทำงานกลุ่ม ซึ่งการทำงานกลุ่มเนี่ยถือเป็นการทำงานที่นักเรียนเนี่ยจะสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ รู้จักวิธีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การพึ่งพาอาศัยกันนั่นเองค่ะ นี่คือตัวอย่างของการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนค่ะ
เราเป็นตัวแทนมาจาก สหรัฐอเมริกาเอ้ย สหรัฐอเมริกามาขายเวย์โปรตีนตาเวย์ครับสรรพคุณเป็นอะไร เอ้ย มีอะไร ไปดูกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากบริษัท Diamond Baby จำกัดค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอน้ำหอม Diamond Baby ค่ะ
ในด้านคุณภาพของผู้เรียนนะคะ ก็จะมีการวัดการประเมินผลของนักเรียนแต่ละหน่วยการเรียนรู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสังเกต การทำแบบทดสอบ การถามตอบนะคะ หรือเป็นการ ร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ก็จะมีการเก็บคะแนนและประเมินผลนะคะ ไปทีละหน่วยนั่นเองค่ะ ถัดไปเป็นการสร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งการเรียนรู้ค่ะ ซึ่งสื่อที่ทำนะคะ ก็เป็นสื่อทำมือนะคะ ซึ่งสื่อนี้นักเรียนสามารถดูและสามารถจับต้องได้นั่นเองค่ะ นอกจากจะเป็นสื่อที่ให้ความรู้แล้วนะคะ ก็ยังเป็นสื่อใบงานที่นักเรียนเนี่ยสามารถทำได้นั่นเอง ซึ่งสื่อใบงานนักเรียนจะให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เพราะสื่อนี้นะคะจะช่วยกระตุ้นให้ผู้เรียนเนี่ยอยากรู้อยากทำนะคะ เพราะสื่อมีความน่าสนใจมีสีสันนะคะ ทำให้เกิดการกระตุ้นให้ผู้เรียนเนี่ยอยากเรียนมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ นอกจากจะจัดทำสื่อที่ทำมือแล้วนะคะ ก็ได้มีการจัดทำและเผยแพร่ผลงานสื่อในช่องทางของ Facebook ชื่อว่าเพจแจกฟรีสื่อการสอนและใบงาน ซึ่งจะจัดทำใบงานนะคะ และก็สื่อการสอนที่ให้ความรู้ต่างๆ และก็ลงไปเผยแพร่ใน Facebook นั่นเองค่ะ นอกจากจะเผยแพร่ใน Facebook แล้วนะคะ ก็ยังมีอีกหนึ่งช่องทางก็คือ YouTube ชื่อช่องว่ารอบรั้วโรงเรียน Channel ซึ่งช่องนี้นะคะจะเน้นไปในเรื่องของการทำคลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนเกี่ยวกับวิชาภาษาไทยในหัวข้อต่างๆ ซึ่งนักเรียนจะสามารถเข้าไปเรียนย้อนหลังได้ตลอดเวลาค่ะ ในส่วนการวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ได้จัดทำวิจัยเรื่องการพัฒนาการอ่านและการเขียนสะกดคำ โดยใช้แบบฝึกทักษะเรื่องคำควบกล้ำของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนอนุบาลวัดอ่างทอง อำเภอเมือง จังหวัดอ่างทอง โดยกลุ่มตัวอย่างคือนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หกทับห้า จำนวน สิบห้า คน โดยการเลือกแบบเจาะจง ซึ่งนวัตกรรมที่ใช้ก็คือแบบฝึกทักษะเรื่องคำควบกล้ำนั่นเองค่ะ ในด้านของการบริหารจัดการชั้นเรียนนะคะ ก็ได้มีการจัดสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน ไม่ว่าจะเป็นการจัดทำป้ายนิเทศต่างๆ ที่ให้ความรู้กับนักเรียน การจัดทำมุมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมุมอ่านหนังสือ มุมประชาสัมพันธ์ รวมไปถึงการจัดบรรยากาศห้องเรียนให้น่าอยู่น่าเรียน และสะอาดอยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะ ถัดมาในการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะคะ ก็ได้มีการจัดทำแบบบันทึกข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคลนั่นเองนะคะ และอีกทั้งยังมีไลน์กลุ่มนะคะของนักเรียนเอาไว้ติดต่อสื่อสารกับนักเรียนโดยตรง และติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครองได้ การจัดทำข้อมูลสารสนเทศและเอกสารประจำชั้นเรียน ได้แก่ จัดทำและบันทึกหนังสือปภของนักเรียน บันทึกและตรวจสอบใบรับรองผลการเรียนของนักเรียนเพื่อศึกษาต่อ บันทึกหนังสือตรวจสุขภาพนักเรียน จัดทำตารางการทำเวรประจำวัน จัดทำตารางเวรเชิญธงชาติ บันทึกกิจกรรมโฮมรูม บันทึกการเช็คอุปกรณ์นักเรียน และบันทึกอุณหภูมินักเรียน ในด้านของการพัฒนาตนเอง ก็ได้มีการอบรมพัฒนาตนเอง ตามจำนวนที่สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษากำหนด ซึ่งกำหนดไม่น้อยกว่า สิบสอง ชั่วโมงต่อปีการศึกษา ในด้านของการพัฒนาวิชาชีพ ได้มีการรวมกลุ่มจัดตั้งทำ พี แอล ซี และจัดทำแผนพัฒนาตนเองของข้าราชการครูทุกปี และได้มีการเข้าร่วมการอบรมเพื่อตรวจข้อสอบอัตนัยโอเน็ตชั้นประถมศึกษาปีที่หก และได้เข้าร่วมตรวจข้อสอบอัตนัยโอเน็ตชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม